ความมาผมก็ไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรผมบอกแล้วผมเป็นคนสาธารณะ ผมไม่เคยแบบมานั่งคิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่จะให้ผมวิจารณ์ผมก็จะวิจารณ์ตรงๆแบบนี้แหละผมจะไม่อ้อมค้อมหรอกบ้า ผมไม่มีเหตุผลใดที่ต้องมานั่งแบบ อ้อมค้อมอ่ะ บางครั้งเนี่ยผมโดนกระทำเนี่ยนะ พูดจากับผมเหี้ยมากนะในไลฟ์อ่ะผมจะบอกให้ นะ จะมานู่นนี่นั่นกู กูไม่ได้สนหรอก อ้าวจริงๆพี่นนท์ผมเป็นแบบนี้ผมไม่ได้สนหรอก แต่เราแค่รู้สึกว่า เราจะไม่ล้ำเส้นซึ่งกันและกันไงพอมันล้ำเส้นซึ่งกันและกันแล้วมันก็ไม่ดีหรอก เราไม่ได้อยากเป็นศัตรูหรืออยากจะไปอะไรกับใคร แต่มาด่าผมอย่างเงี้ยแม่งตลกไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเป็นใครกันวะไอ้เหี้ย พี่อุไรวันสวัสดีครับ อย่านะเว้ย ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดกูมีครบนะ เอาก็ว่าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดกูมีครบนะกูบอกให้ ล่าล่าสุดคนสุดท้ายเนี่ยกูก็ได้จากสภ.พัทยานะบอกก่อนนะ ไอ้ห่ากูล้างสาบธรณีให้คนได้ กูจะให้คนจมธรณีไม่ได้เหรอวะมึงคิดอะไรผิดหรือเปล่าวะ พี่ลีสวัสดีครับฉะนั้นคือบางครั้งเนี่ยผมไม่ทำหรอกไม่อะไรหรอกสวัสดีครับคุณชัยกวาง เราไม่ชอบทำอะไรไม่ที่ไม่ดีงั้นผมจะไม่นั่งทำบุญทำเหี้ยอะไรถ้ากูคิดจะทำบาปใช่ปะเราแม่ง ทำบุญรู้ทำบุญยังไงไรฮะ แต่กับผมเนี่ยอย่ามาด่าผมเลย มีมีมี พูดจาด่าผมแบบสนุกปากอะ อย่าขยี้ข่าวเยอะ เพราะเดี๋ยวกูเอาข่าวมึงมาขยี้บ้างอ่ะเดี๋ยวมึงจะหนาว เพราะว่ากูอ่ะจะไม่ให้คนในไลฟ์กูแชร์หรอกมันเหี้ยเล็กน้อยสองร้อยกว่าคนไอ้เหี้ย กูให้เด็ดไอดอลกูแชร์ละมันกว่านี้เยอะ อยากติดเทรนด์ทวิตเตอร์ป่ะล่ะกูได้จัดให้ ไอ้ที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันทั้งหลายเนี่ยจ้างเท่านั้นครับ ไม่มีกระแสครับเหี้ยจ้างกูบอกให้ ใครบอกกระแสกระแสไม่มีหรอกครับมีคนเดียวที่กระแสคือลิซ่าครับ ลิซ่าครับส่วนอันอื่นไม่มีกระแสครับจ้างครับ <laughs> จ้างเท่านั้นแหละครับ แหม ฉะนั้นคือ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ ก็พยายามต่างคนต่างอยู่แล้วนะ เข้าใจป่ะเราต่างคนต่างอยู่แล้วนะ แต่ชอบเอาเราไปด่าพอดี คือเรื่องของเรื่องเขาไม่ด่าผมโดยตรงหรอก เขาด่าต้นอ้อแล้วเขาก็เลยมาทางผมไง เลยมาทางผมเลยมาเลยมา ที่เลยเข้ามันก็สนุกปากเพราะว่าไอ้เฮียเดียมันก็ไม่ตอบโต้ไง ไอ้เดียเดียมันก็ ไลฟ์ของมันไปมันไม่เห็นพูดอะไรถึงกูเลยอย่างเงี้ย กูจะพูดทำไมอ่ะกูให้คนไปเก็บข้อมูลอยู่ ว่าเป็นใคร ยังไงบ้าง ครอบครัวเป็นยังไง คุณรู้หมดแหละ กูไม่เจ๋งกูจะทำคดีแตงโมได้ไงวะไอ้ห่า คดีแตงโมนี่แม่ง คือในชีวิตเนี่ยคดีแตงโมนี่แม่งยากสุดแล้วไอ้เหี้ยโคตรยากซับซ้อนซ่อนเงื่อน คือคดีแตงโมเนี่ยใช้คำว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศเลยดีกว่าเออต้องบอกแบบนี้แม่งมีครบทุกอย่าง จริงๆ พี่เดียต้องฟาดแล้วไม่เห็นพี่เดียพี่เดียไม่เคยลงคลิปนะ ไม่เคยลงคลิปเลย ไม่เคยคือเราก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องผู้หญิงผู้หญิงอ่ะเราก็ไม่อยากจะไปยุ่งนะ ใช่ป่ะ แต่พอเวลามันด่าไอ้ต้นอ้อแม่ก็เลยมาทางกูตลอดเลย กูจะบอกให้อ่ะกูเฉลยตรงนี้เลยสองร้อยกว่าคนกูเฉลยนะไอ้วันที่ meeting อยู่ต้นอ้อนะมีคนเดียวที่รู้คืออีเตย ข้างนอกอ่ะกูมีนอสองอยู่สองโต๊ะ แต่ไม่ได้เอามาทำอะไรนะ กูเอานอสองมานั่งสองโต๊ะโต๊ะละเจ็ดคนเนี่ยนะเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาจะได้แยกกัน กูไม่อยากมีปัญหา วันนั้นน่ะ ทำไมกูไม่ใช้ตำรวจพื้นที่กูไม่โง่หรอก ตำรวจพื้นที่ต้องเอาไปสอนอกูไม่เอาหรอก กูเอาเข้าข้างในเลย เรื่องเงิน นะเรื่องเงินทำไมไม่ให้เงินไม่อะไรมันเรื่องของมันไอ้เหี้ย มันไปช่วยอ่ะ คนไปช่วยไม่ต้องพูดเรื่องเงิน ฉะนั้นคือคนช่วยเรื่องเงินก็ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย ถ้ามานั่งพูดเรื่องเงินเงินเงินออกไปเท่านั้นออกไปเท่านี้ยังไม่ต้องไปช่วยเขาหรอกไอ้เหี้ยอยู่บ้าน กูช่วยคนมาเป็นพันคนแล้วไอ้สัตว์ไม่เห็นต้องพูดเรื่องเงินเลย อย่างนี้กูต้องพูดเรื่องเงินก็ตายดิ ใครมาให้กูช่วยเนี่ยกูพูดเรื่องเงินหมดก็ตายดิ กูนี่แม่งไม่เคยพูดเรื่องเงินเหี้ยสักอย่าง เราไม่อยากจะอะไรหรอก แต่ถ้าเกิด มากับเราเยอะๆกูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะมึง กูไม่ไหวนะ แล้วพอกูไม่ไหวเนี่ย คราวนี้มันไม่ใช่เรื่องของต้นอ้อแล้วนะแยกแยะไปเลยนะคราวนี้กูไม่สนนะ ดักดักกับกูเก่งนะกูจะบอกให้ กูไม่มา นั่งทะเลาะด้วยหรอก คนอย่างผมมาใช้สมอง คนอย่างผมนี่ใช้สมองนะกูใช้สตินะมึงไอ้เหี้ย สติกับสมองพร้อมกัน แต่ถามว่าถ้ากูขุดเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องอ่ะ ก็เอาเด็ก็บอกถ้ามึงมีคนติดตามเหมือนเน็ตไอดอลกูยี่สิบกว่าคนยี่สิบสี่ล้านก็ลองดู แต่ถ้าไม่ไม่นั่นก็เดี๋ยวก็เจอกันนะ อย่าให้พูดไอ้เหี้ยถ้าพูดแล้ว ถ้าพูดแล้วมันจะไม่มันจะเป็นแบบนี้ผมอะผมไม่ชอบไง คือผมฟังมาจนผมแบบ มึงเอากูไปเกี่ยวข้องอะไรเยอะแยะวะ ฮะ เวลาไลฟ์สดกันอะมันปากกันใหญ่เลยนะ ระวังนะไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆแม่งไม่สบายขึ้นมาหมอบอกไม่รู้เป็นโรคอะไรกูจะหนาวนะกูจะบอกให้ อย่ายุ่งผมคือคนที่อย่ามายุ่งกับผมเลย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรกับใครนะเว้ยไอ้ห่า วันวันหนึ่งเราอยากอยู่ในชีวิตของเราแบบเนี้ยอย่างมีความสุขใช่ป่ะ แต่พวกคุณแม่งเวลาคุณนั่นคุณก็แบบสนุกปาก เหี้ยกูไม่ได้กระจอกอย่างที่มึงคิดไอ้เหี้ย ต้องใช้ว่ากูไม่ได้กระจอกอย่างที่มึงคิด กูเป็นมากกว่าที่พวกมึงคิดเยอะ แต่กูแค่ จะทำหรือไม่ทำ ครั้นคือต่างอยู่กันได้ก็ต่างอยู่ไป ถ้ายังเซียนกันอยู่แล้วก็นั่นอยู่เดี๋ยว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 ก็เจอกันอ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้ว่าคุณอย่างนี้นะผมก็ ไม่อยากจะอะไรนะ พาดพิงอ่ะสลับกันพาดพิงเลยว่าไม่หรอกเขาผมว่าเขาไม่ได้พาดพิงผมโดยตรงแต่ด้วยความที่มันติด ติดตรงที่ด่าไอ้ต้นอ้อแม่งก็เลยมาทางกูไง เข้าใจป่ะ คือกำลังแบบเมาเมามันเนี่ยเวลาเมามันเขาจะเป็นแบบเนี้ยเวลาเมามันอ้าวกูเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยซวยแล้วกู นะ คือแซะไม่เป็นไรหรอกคือเข้าใจเพราะว่ามันอยู่ในโซเชียลแบบเนี้ยไอ้เรื่องแซะอย่างที่บอกมันคือสีสัน นะแต่ถ้ามาด่าอะไรอย่างเงี้ยกูว่ามันตลกอะ เราก็ไม่ได้รู้จักกันนะ นะการที่ไม่ได้รู้จักกันเนี่ย กูว่ามิตรภาพหรือ first impression ครั้งแรกมันน่าจะโอเคป่าวะ <laughs> มันน่าจะโอเคไหมวะ ไม่ใช่มึงเห็นว่ากูรู้จักกับต้นอ้อแล้วมึงก็มาเกลียดกูด้วยไอ้เหี้ยมึงบ้าป่าวะไอ้ห่ามึงใช้ตรรกะอะไรคิดวะ อย่างนี้ถ้าเกิดกูแม่ง ไม่ชอบ ไอ้ดาอย่างเงี้ย กูก็ต้องไปบอกว่าเฮ้ย มึงเป็น เอฟ ซี กูป่ะเป็นใช่ไหมมึงต้องเกลียดอีดานะถ้ามึงไม่เกลียดอีดามึงไม่ต้องมาตามกูนะหรอ มันต้องเป็นแบบนี้เหรอวะ ทำธุรกิจกันทั้งหลายอ่ะมาล้อเล่นน่ะ เดี๋ยวก็เป็นลมนะกูบอกให้นะ กูไม่เล่นด้วยนะฮะ นี่คืออยู่ใน ภาวะของคนที่แม่งเป็นรุ่นพี่นะก็เลยไม่อยากจะอะไร แต่มึงคิดว่าโอ๊ยนู่นนี่นั่นโถ่เฮ้ยแม่ง แบบ กระจอกมันไม่มีเหี้ยหรอกมึงดูเด็กคนติดตามมันสี่หมื่นกว่าคนเอง ลองวัดดู กูจะจัดแบบ เอาทั้งเห็นกับมองไม่เห็นเลย ใครใครเคยเห็นนิชาไลฟ์จะรู้ว่าอีนิชามันมันไม่เป็นเหมือนที่ทุกคนคิดนะ ก็นี่แหละไม่มีอะไรหรอกก็อยากให้รู้ไว้ว่า เราเองก็ ไม่ได้ชอบในสิ่งที่ ที่ทำมันนะ เอออีนิชามันไม่สนใครนะมึงไอ้เหี้ยมันด่าแม่แตงโมอ่ะกูตกใจเลยอ่ะไอ้เหี้ย อย่างกับช่องออยสีเนี่ย คือ น้องมันก็ ไม่ได้อะไรนะก็งงมากเลย คือกำลังจะบอกกับ นายกอุ๊งอิ๊งนะ นายกอุ๊งอิ๊งช่วยมาแก้กฎหมายหน่อยได้ไหม ไอ้เหี้ยไม่ใช่มีใครไม่ชอบกันนู่นนี่นั่นก็นั่งฟ้องกันเงี้ยอุ๊งอิ๊งแก้กฎหมายหน่อยว่าไอ้ห่า มันเลอะเทอะ ใครยืนอยู่ข้างหลัง นะอีเจอุตะนะพิสัย <laughs> ไอสัตว์ระแวงเลย <laughs> กูว่าตอนแรกจะไม่ระแวงละไอ้เหี้ยระแวงเลย เหมือน อิจฉาไม่อย่างนี้พี่ราม คือเวลาผู้หญิงอ่ะ มันไม่ชอบกันมันทะเลาะกันมันจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ สมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลใช่ไหมพี่ พอไม่มีโซเชียลเนี่ย มันก็แบบจะทะเลาะกันจะโกรธกันนู่นนี่นั่นในกลุ่มของแต่ละกลุ่ม เข้าใจไหมแต่พอมันมีโซเชียลเนี่ย เอามาด่ากันไปด่ากันมาอย่างเงี้ยปัญหามันคือพี่รู้แบบว่า สิ่งที่พวกเราอ่ะไม่เคยรู้มาก่อนแล้วมันเป็นโดยอัตโนมัติคืออะไรรู้ป่ะ ก่อนหน้าที่ จะมีปัญหากัน พวกคุณน่ะ ก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เวลาเขาไลฟ์สดหรือเขาทำอะไรคุณก็ติดตามแบบชื่นชมถูกต้องป่ะ แต่พอมาอะไรมีปัญหากัน สิ่งแรกที่มันเกิดขึ้นคือการแบ่งพรรคแบ่งพวก เข้าใจไหม แล้วก็มีแต่ข้อความที่โจมตีกัน ผมถามว่า แม่งสร้างสรรค์ตรงไหนวะ ถามแค่นี้ ความสร้างสรรค์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนในการที่ คุณเล่นโซเชียลอ่ะ คุณกลับไปด่าใครคนหนึ่ง ที่เขาด่าคนที่คุณรัก โดยที่คุณที่ คุณรักเนี่ยโดนกระทำแล้วคุณก็ไปด่ากลับอีกคนหนึ่งที่แม่งมึงก็ไม่ได้รู้จักมันไม่ได้โกรธมันไม่รู้ว่ามันเป็นใครด้วยซ้ำ เข้าใจป่ะ ฮะ นี่พี่นี่ก็ฝั่งนั้นด่าฝ่ายหยาบคายฝั่งเดียวต้นอ้อไม่เคยด่า ก็ผมถึงบอกว่า ผมกำลัง บอกว่า มันคือคนกลุ่มเดียวกันพี่นิกร แล้วมันก็ทะเลาะกันโดยที่มันด่ากันไปด่ากันมาโดยที่มันไม่ได้รู้จักกันเพราะแค่คนสองคนเกลียดกัน เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ เข้าใจที่ผมพูดป่ะพี่นิกร คำถามอีก ไอ้ฝั่งนั้น ก็ด่าจนไอ้ฝั่งนี้ไม่อยากตอบโต้เพราะไม่อยากมีปัญหา ไอ้นี่ก็มันปากมึงไม่ตอบโต้กูเหรอเจอกูก็ด่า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  นี่แหละ คือสิ่งที่แม่งทำให้ผมรู้สึกว่า ไอ้ด่าไม่เท่าไหร่ นะ แต่เวลาด่าเนี่ยอย่าเอาคนอื่นเนี่ยที่เขา ไม่ได้รู้จักไปร่วมด้วยอย่างกูอย่างเงี้ยกูว่ากูว่า รู้สึกไม่ถูกต้องอะนะ กูไม่รู้หรอกว่ามึงจะเจ๋งมึงจะรวย มึงจะขนาดไหน แต่กูรู้อย่างเดียวว่า กูอยู่ในพื้นที่ของกูอะ อย่ามาแตะ ในพื้นที่ของกู เพราะเวลาถ้ามึงแตะในพื้นที่ของกู กูจะใช้ทุกอย่างที่กูมีศักยภาพเล่นกับมึง ฉะนั้น ไม่ได้ขู่ไม่ได้เหี้ยอะไรทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่ผมพูดจากหัวใจว่า ผมเนี่ย ทุกคนจะรู้ว่าผมจะเป็นคนที่ไม่ได้โกรธเกลียดหรือนู่นนี่อะไรใครเลยฮะด้วยอ้อเป็นหนึ่งได้คือ พวกเราต้องกางมือแบบนี้ดูนะกางมือแบบนี้นะ เนี่ยกางมือแบบนี้ นะ แล้วก็จับมือ ข้างซ้ายคนหนึ่งข้างขวาคนหนึ่ง แล้วก็ล้อมด้วยความเป็นห่วง แล้วก็ให้กำลังใจ นี่คือสิ่งที่เราทำได้เชื่อเดียว แล้วเราทำได้ดีด้วย ทุก ข้อความที่พิมพ์ ผมเชื่อว่า น้องมันรับได้ แล้วมันจะรู้สึกดีและมีกำลังใจ นี่เรื่องจริง ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยที่ จะเดินจับมือกับคนที่เขากำลัง ก้าวขาแบบแข็งแรงนะ ผมชอบ ยื่นมือไปจับมือคนที่แม่งกำลังล้มมากกว่า คนที่มันกำลังล้มเนี่ยถ้าเราจับมือมันแล้วสามารถดึงมันขึ้นมาได้ มันก็ มันก็จะดีป่ะวะ นะ อ่ะมาที่มิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก่อน คือมันเป็นแต่เดียอยากจะบอกอย่างเดียวว่า เดียอยากให้น้องเป็นเป็นเด็กที่ปกติในการที่ใช้ชีวิตในวัยเขาอะนี่เรื่องจริงนะเว้ยพี่ไข่พี่ข้าวไข่เจียว เดียอยากให้เขาใช้ชีวิตปกติอย่างที่เขาเป็น แล้วก็เอาเวลาเสาร์อาทิตย์ไปศึกษา เรื่องของธรรม แบบเรียนพิเศษอะเนาะ ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องไปเรียนเรื่องกีฬาก็ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธรรมให้มันถ่องแท้ไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็สอนกันแบบให้ถูกหลักเท่านั้นแหละที่เด็กคิดนะอย่างอื่นเดียไม่ได้คิดอย่างอื่นหรอกไม่ไม่ได้มีความคิด โกรธเกลียดอะไรแบบเลอะเทอะผมไม่มีหรอก จริงๆวันนี้พี่สาวผมซื้อกล้วย วันนี้เชื่อมกล้วย ให้ผมกินครับตกงานเมียก็ทิ้งอ้าว เฮียตกงานอีกแล้วพี่เล็ก แล้ววันนี้มันบอกงานเยอะแยะอยู่เลยคราวนี้ตกงานอีกแล้วอีพี่เล็กนี่ พี่หญิงมนตรีเขายังเข้าใจว่าคดีที่ปอทเป็นคดีเล็กๆเหมือนคดีฟ้องร้องกันที่ทองหล่อไม่ใช่คนละเรื่องเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนที่ทองหล่อเขาบอกจะเอาเด็กไปชี้แจงปอทเขาไม่ฟังหรอกครับ ปอทเนี่ยเขาเอาหลักฐานไม่หมดแล้วครับเขาไม่ได้ฟังเรื่องนี้ แต่ต้องเข้าไป ไปรับทราบข้อกล่าวหาต้องรับแน่นอน นะ คือ ผมว่า มันก็ค่อยๆเปิดแผลไปทีละหน่อยทีละหน่อย ผมตกงานเป็นประจำ เดี๋ยวก็มีงานเดี๋ยวก็ตกงานอีพี่เนี่ยเรียนนานาชาติแล้วไงจะอยู่ในสังคมได้ไหมเนี่ย อันนี้คือเรื่องที่ห่วง เรื่องที่ห่วงนะ ปอทนี่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติใช่หรือเปล่าปอทคือกองปราบพี่ มันมีครบทั้งหมดเลยพี่ มันเป็นหน่วยงานพิเศษที่มันถูกสร้างมาในการที่ จะสามารถนำแล้วก็ให้เข้าข้อมูลไปในส่วนต่างๆเอางี้ดีกว่า อ้าวไอ้จอนนี่มาแล้วเหรอไหนจอนนี่มันอยู่ไหนวะ